ต่างกันปะ
สมกับที่เป็นนิ้วของมิสแกรนด์นะนิ้วนิ่มหอมละมุน อ๋อ
อ่ะน่ารักมากนะครับขอบคุณพี่เบิ้ลนะคนแรก อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นสายที่สอง
สายที่สองมาแล้วค่ะ
มาเลย
เอ็มค่ะ
คราวนี้ผมจะพูดชื่อเต็มผมนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเขารู้จัก พี่เอ็มครับเบิ้ลปทุมราชครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยอุ่นใจนี่ว่าจะถามว่าใครอ่ะ
เสียงหล่อ
พี่เอ็มพี่เอ็มเป็นแฟนคลับของอิง
ทำเสียงหล่อแข่ง
สวัสดีครับพี่เอ็มครับ พี่เอ็มเป็นแฟนคลับของอิงฟ้าชาลอตใช่ไหมฮะ
เสียงเหมือน
อ๋อ
เจ้าของน้ำ
เดี๋ยวเคยฟังเพลงเบิ้ลปทุมราชไหมครับ
เอ่อเคยฟังครับ
โอ้ย ขอขอสักท่อน
เล่นเล่นกันฟัง
ฟังเพลงชอบฟังชอบเพลงไหน
เอ่ออะไรนะครับ
ชอบฟังเพลงไหน
เอ่อไม่รู้ชื่อเพลงเหมือนกัน
เปิด Google แป๊บนึง
ไม่น่าถามให้ตัวเองรู้สึกหน้าหน้าเสียเหลือสองนิ้ว อ่ะพี่เอ็มตอนนี้นะครับพี่เอ็มคือ สามารถนะครับสั่งให้คุณอิงฟ้านะครับ เขียนระหว่างผมกับชาลอตและให้เขียนรูปอะไร สามารถสั่งได้นะครับพี่เอ็มจะสั่งให้ใครครับ ให้อิงฟ้าเขียนใครครับ
เอ่อเขียนชาลอตก็ได้ครับ
เอ้ย
งั้นงั้นอ่าอิงฟ้าจะเขียนอะไรชาลอตผมว่าแล้วแต่อิงฟ้าเนาะพี่เนาะ
เอ่อก็ก็ได้ครับ
เอา
ท้องฟ้าก็ได้ครับ
เขียนว่าน้องฟ้า
ท้องฟ้าครับ
เขียนว่าเขียนว่าท้องฟ้า
ยากนะด้วย
เออเออเดี๋ยวนะพี่อ่าอ่าไอ้คำว่าน่าน่าจะเต็มหน้าผากเลยนะพี่นะตั้งแต่คือหน้าผากนี่ไปตั้งแต่สระอาแล้วพี่
ได้กระปุกเดียวไม่พอ
เออน่าจะสองกระปุกอ่ะ
มันใช้ครีมเขียนค่ะพี่เอ็มค่ะ
คือ เท่าที่ดูไม่โทรต้องอยู่ตรงผมข้างบนนะพี่นะ
อ๋อไม่ไม่ครับวาดเป็นรูปท้องฟ้าก็ได้
อ๋อเป็นรูปท้องฟ้า อาจจะเป็นเมฆเล็กๆเบาๆ แล้วก็มีนกบินมีสายลุงอ่าแล้วก็จะมีช่วงฝนโปรยๆลงมานิดหน่อยโอเคครับพี่เอมขอบคุณมากนะครับ ดูทางไลฟ์สดต่อได้เลยครับ
อ่ะมามามา
ครับ
มา
วิปทุมธานีอยากเป็นแฟน
ใช่ใครอะ
ที่เลี้ยงหนู
มา เป็นท้องฟ้าอุ้ยกดอีกรอบนึงน่าจะหมดแล้วปะ
ฮะ ก็บอกแล้วมันได้น้อย มันได้น้อย
เออ
อิงฟ้าไม่ใช่คนดีนะ ดูดูแล้วอ่ะเดี๋ยวปิดไลฟ์เดี๋ยวคุยกันนะ
รูปก้อนเมฆ
เกินเมฆ ได้ได้
อุ้ยเหมือนงานแต่งงานเลยเนาะแบบกำลังแบบแต้มสามจุดสีมือนี่เป็นมือสันวันดีอิงฟ้ามาหาชาลอตลาวามาเด้อขวัญเอ้ย ได้ปะอีสาน
ได้เหรอ
ทำได้ดิได้ทุกอย่าง ไม่ใช่เก่งแค่อิงฟ้านะ เออนี่ถ้าประกวดลงทิฟฟานี่ก็ได้อะจริงๆปีหน้า
ปานีตปานีตปานีต อ่า
อุ้ยรูปท้องฟ้าเหมือนรูปเหมือนเหมือนตีนหมา
เหมือนหงองคงอ่ะ
เหมือนตีนหมา
คืออะไรอ่ะ
หงอคงก็เป็นเอ่อดาวดังที่อยู่ฮ่องกงที่เป็นแบบยุคของเอ่อ ตอนที่แบบโฟโฟเอ่อโฟอะไรเนี่ย ยุคตอนอ่ะไปเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เหมือนตีนหมาจริง
<laughs>
อาสายที่สามมาแล้ว
พี่สิริสวัสดีครับ พี่สิรินี่น่าจะเป็นผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
อืม
พี่สิริครับพี่สิริอ่าเป็นแฟนคลับของอิงฟ้าชาลอตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเสียงน่ารักเนาะพี่สิริอายุอะไหรครับเนี่ย
อืม
สามสิบห้าค่ะ
อุ้ยผมชอบวัยนี้พอดีกำลังดีเลยเนาะห้าสิบห้าดูมีประสบการณ์แล้วก็มีผัวหรือยังครับเนี่ย
อืมกำลังดี
ถามว่าอยากให้เขียนรูปอะไร
ไม่ผัวค่ะมีแฟน
อ๋อมีแฟนเนาะ
มีสามีมี
อืมมีสามี
ผัวมีแล้วมีเด็ก
โอเคครับพี่พี่อ่าสิริครับ
ค่ะ
ทำงานเหนื่อยไหมเวลาที่แบบคนกดในรถแล้วต้องถามเราตลอดเวลาเลย
เอากระปุกมารอเลยจบ
อ๋อคนละสิริขอโทษครับมา พี่สิรินะครับพี่สิริคือบุคคลที่สามารถสั่งอิงฟ้าเขียนหน้าของเบิ้ลปทุมราชและชาลอตนะครับอยู่ที่ว่าพี่สิริอยากจะให้เขียนใครนะครับ
อืม
อ่า
อืม ได้ยินเสียงน้องชา
รักพี่สิ
อืมเขียนน้องชาค่ะ
เอ้ย
งอนแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวดูทางไลฟ์ต่อเลยนะครับพี่สิริครับ
อยากให้เขียนเป็นรูปอะไรคะ
โอเคค่ะ
อยากให้เขียนเป็นรูปอะไรฮะเมื่อกี้มีรูปตีนหมาไปแล้วหนึ่งรูป
ก้อนเมฆ
อืมขอรูปหัวใจได้ไหมคะ
เอาละกูอยากดูหัวใจอิงฟ้ามาก
เหมือนพะโล้เหยียบหน้า
โอเคครับเดี๋ยวจะรอดูรูปหัวใจของอิงฟ้านะครับมันเป็นยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่ะมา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 
เร็วนะครับพอดีทีมงานหิวเบียร์แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ
อ่ะเบิ้ลยังมียังมีอีกสองสองสายเนาะใครใครยังไม่ เอฟ ใครอยากโทรหารีบ เอฟ กันเลย อีกสองสายนะเบิ้ลมา
อีกเพียงสองสายนะครับใครที่อยากจะเป็นผู้เรียกว่าสั่งพรหมลิขิตของสองคนนี้
อ่า
สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้วันนี้นะครับแค่คุณนะครับสั่งอะไรนะ
ไอโซ
ไอซู
ไอโซพลัสนะ
พลัส
ว้า
ฮะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นโปรโมชั่นอะไร